ครับเพื่อนๆนี่ วันนี้นะครับก็ได้ เมนูพิเศษนะครับนี่ ดูนะครับนี่นะครับเป็นเห็นไหม เป็นน้ำผึ้งเดือน5นะครับเดี๋ยวจะมาพาเพื่อนๆ ชมน้ำผึ้งเดือน5นะครับว่า น้ำผึ้งธรรมชาติจะน่าอร่อยขนาดไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่เนี่ยน้ำผึ้งเดือน5นะครับเพื่อนๆเนี่ยไอ ตัวน้ำผึ้งเนี่ยไม่ได้ไปเอาเองนะครับเพื่อนๆเนี่ยน้ำผึ้ง หั่งผึ้งเนี่ย พอดี มี คนเอามาขายนะครับเขาไปได้มาจากในป่านะ นี่ครับ เขาเอามาขาย100นะครับเพื่อนๆเนี่ย100โหสุดยอดมากเลย ถือว่า แบบถูกมากนะดูน้ำผึ้งป่าเพื่อน เดี๋ยวจะลองชิม ดูหัวน้ำ โอ้ใหญ่ ก็เท่าเนี่ยครับ ประมาณ เท่ากำปั้น ความโตนะครับเดี๋ยวจะชิม ให้เพื่อนๆ ลองรสชาติดูนะครับ หวานมากครับเพื่อน เป็นรสชาติ หวาน ธรรมชาตินะ เพื่อนดูขนาด แต่รังนี้ก็ รังเก่าแล้วล่ะ เนี่ย รังใหม่อยู่นี่ นี่ครับรังใหม่ เห็นไหม ดูครับ รังใหม่ ของป่าของอร่อยนะเพื่อนดูหัวน้ำ ขออนุญาตหยิบเส้นเชือกนี่ออกก่อน เป็นเขาเจ้าใส่ถุงมาเนาะ ใส่ถุงมาให้ ดูเยิ้มๆนะเพื่อนด้วย ชิมให้เพื่อนๆได้อะไร สุดยอดมากครับ ดูขนาดนะครับน้ำผึ้งป่าน้ำผึ้งธรรมชาติก็ สรรพคุณนี่สุดยอดมากนะเพื่อน ก็ช่วยลดอาการอักเสบนะครับ เป็นยานะครับถ้าเอาไปทำเป็นยาได้ แล้วก็ คือกินบำรุงกำลังนะครับเพื่อนนี่จะกินกับชากับกาแฟก็ชาน้ำผึ้งนะ กินกับกาแฟก็ได้นะครับ กินกับชาก็ได้ โอ้เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆเทียบดูกับหน้าผมนะ นี่นะครับเพื่อนๆดูขนาดนะครับน้ำผึ้งเนี่ย ดูหัวน้ำนะ โอ้ย นี่แหละอันนี้ เป็น หัวน้ำอันนี้รังผึ้งอ่อนอันนี้จะ ค่อนข้างที่จะ เป็นรังแก่นิดนึง นี่
ป้า
ใหญ่ไหมโอ้โหใหญ่ใหญ่มากอย่างนี้
ไง
เดี๋ยวจะชิมรังนี้เพื่อน ให้ชมอีกทีนึงนะ รังอ่อนเนี่ย โอ้ จิ้มน้ำ โอ้ดู อร่อยมาก รังอ่อนนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับน้ำผึ้งธรรมชาติบ้านเรานะ100 บาทเองนะ ยังไงก็ฝาก เพื่อนๆให้กำลังใจการทำคลิป ด้วยนะครับ วันนี้ก็ได้น้ำผึ้ง เดือน5ในราคาที่เหลือเชื่อนะครับเพื่อนๆ100 บาท มาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ